เช้านี้ทีมงานนครแดงโปรโมชั่น นำพาทุกท่านมาที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี หรือที่ชาวบ้านชอบเรียกว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับ มาเพื่อ กินเจครับ เนื่องจากอยู่ในห่วงเทศกาลกินเจครับ ไปดูครับ